ยายไพไปซื้อครีมทาหน้าพี่น้องจ้า
Szerel.
ไปพ้อต้นบักอัลมอนด์จ้า สองต้นมีแต่ต้นใหญ่ๆ บ่มีไผเก็บกิน เข้าไปใต้ต้นย่างจนนุ่ม มันหล่นกองเต็มอยู่จ้า ยายไพเลยเก็บมาให้พ่อใหญ่โจเซฟกินจ้า บักทันฮังการีก็สุกแล้วจ้า บ้านพี่ไพต้นองุ่น องุ่นดกมื้อนี้ ปีนี้ ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งมื้อนี้ อากาศร้อน 40 องศา นี่คือประเทศฮังการี ร้อนสุดๆ 40 องศามื้อนี้จ้า นี่ก็ต้นบักหัวกะโหลก ต้นบักวอลนัทนะจ้า หน่วยก็บ่ค่อยดก หลังบ้านก็มีแต่พวกหินอ่อน หินเกี่ยวกับการก่อสร้างของพ่อใหญ่โจเซฟนั่นล่ะจ้า ไคแน่ ต้นไม้หลาย มื้อนี้อากาศร้อนสุดๆ พี่ไพย่างออกมาเก็บภาพต้นไม้ให้ทุกๆคนเบิ่งเด้อจ้า มื้อนี้อากาศอุณหภูมิอยู่ 40 องศาจ้า ฮ้อนหลายย่างไปไสก็บ่ได้จ้า เบิ่งนี่ผลไม้ บักทันบ้านเฮาเด้นี่จ้า อีกจักหน่อยยายไพก็มันสุก ยายไพจะเก็บไปเชื่อม เก็บหน่วยมันไปเชื่อม อากาศร้อนมื้อนี้ไปไสก็บ่ได้จ้า ร้อน 40 องศาเด้อจ้า มื้อนี้ฮังการี ผักสวนครัวเด้อจ้า ปลูกไว้ สะระแหน่ก็งามจ้า สะระแหน่งามคัก เฮ็ดหยังกินเด้อพี่น้องนี่ มะเขือเทศก็งาม คะน้าตัดกินไปแล้วรอบหนึ่งจ้า อันนี้ก็คือหญ้าเอ็นยืดโตผู้ ต้นนี้ส้ม ต้มใส่ปลากินแทนใบบักขามอ่อนได้จ้า แซ่บ มันนัวดีนะจ้า หญ้าเอ็นยืดตัวเมีย หญ้าเอ็นยืดตัวเมีย อันนี้ต้นสะเดา สะเดาประเทศนี่เด้อจ้า สะเดาฝรั่ง ขึ้นฉ่ายกำลังขึ้น ตะไคร้ก็ฮอกกำลังขึ้น เก็บภาพมาให้เบิ่งเนาะจ้าเนาะ